ต่อไปเป็นพิกเลตนะคะ โชว์ไซส์แรกก่อนเลยนะคะ เล็กสุดของพิกเลตเป็น 6.5 นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น baby 6.5 นิ้ว โชว์หน้ารถได้นะคะตัวนี้นะ อันนี้จะเป็น 10 นิ้วนะคะ เหมือนกันเลยแต่งรถก็ได้ แต่งห้องก็ได้นะคะ ตัว เล็ก เล็กกลางๆ เป็นรุ่น baby เหมือนกัน ต่อไปอันนี้ใหญ่นะคะ ไซส์ 24 นิ้วรุ่น baby นะคะ หัวเขาจะใหญ่รุ่น baby นะคะ ตัวใหญ่ก็จะน่ารักน่ากอดเหมือนกัน เพราะมันจะอ้วนขึ้นหัวโตขึ้น ต่อไปอันนี้จะเป็น ไซส์ 10 นิ้วรุ่น standard นะคะของพิกเลตนะ คือเขาจะเป็นรุ่นเหมือนในการ์ตูนอะถ้า baby เหมือนจะเป็นแบบดีไซน์เหมือนตอนเด็กๆอะนะคะ นี้ตัวใหญ่ 24 นิ้วรุ่น standard ค่ะ คือถ้าเป็นรุ่น baby จะเน้นอ้วนนะ ถ้าเป็นรุ่น standard จะเน้นนิ้วยาวกว่านะคะ 24 นิ้วเหมือนกันแต่มันจะดูยาวกว่า ต่อไปเป็นไซส์ใหญ่สุดของพิกเลตนะคะ ไซส์ 38 นิ้วนะคะ ใหญ่ใหญ่มากเลยนะคะ แต่ก็คงคอนเซปต์ของ standard ก็คือเหมือนในการ์ตูนนะ คือไม่ได้เน้นอ้วนมาก แต่อันนี้ตัวใหญ่สุดของพิกเลตนะคะไปนะคะจะเป็นรุ่น Cutie นะคะ อันนี้จะเป็น 15 นิ้วค่ะ พิกเลต 15 นิ้วรุ่น Cutie นะคะ ดีไซน์พิเศษของเขาก็คือ เขาจะเป็นหัวโตนะคะ คือตัวเล็กแต่หัวโต มันจะเพิ่มความน่ารักเข้าไปนะคะ เป็นดีไซน์พิเศษ ต่อไป Cutie รุ่น 18 นิ้วนะคะ ความสูงอาจจะห่างกันไม่มากแต่ก็อ้วนหรือหัวโตกันพอสมควรนะคะ ต่อไปโชว์เป็นทิกเกอร์นะคะ อันนี้ทิกเกอร์ 10 นิ้วนะคะ เป็นรุ่น baby ค่ะ เราแต่งรถก็ได้แต่งห้องก็ได้นะคะ ขนาดเล็กกำลังพอดีนะ ไม่ได้ใหญ่มากตัวเล็ก ต่อไปอันนี้ใหญ่เลยนะคะ ข้ามมาเป็นใหญ่เลยตัวนี้จะ24นิ้วค่ะ จริงๆก็น่าจะประมาณละ25-26 นิ้วนะคะ ป้ายไซส์24 นิ้ว เน้นอ้วนนะคะ รุ่นเบบี้ อันนี้ทิกเกอร์รุ่น standard ค่ะ ไซส์10 นิ้ว จะเป็นรุ่นเหมือนในการ์ตูนเลย ต่อไปใหญ่24 นิ้วค่ะ ไปหาตุ๊กตาเสือตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็ได้นะ คือความเป็นทิกเกอร์เขาก็เป็นเสือแหละนะคะ บางคนก็ต้องการตุ๊กตาเสือ ก็ตัวนี้ได้นะคะ เป็นได้ทั้งเสือและทิกเกอร์ มีความน่ารัก เป็นเสือที่ดูไม่ดุ ต่อไปอียอนะคะ อันนี้จะเป็นอียอรุ่น baby นะคะ 6.5 นิ้ว ถอดหางได้ด้วย นี่นะคะ มีกาวถอดหางได้นะคะ ต่อไปเป็นไซส์10 นิ้วนะคะ baby มีปัก baby นะคะทุกตัวนะ ต่อไปจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้24-25 นิ้วค่ะ รุ่น baby ถอดหางได้เหมือนกันคือถอดหางได้ทุกตัวเลยนะของอียอ ต่อไปรุ่น standard ค่ะ รุ่นเหมือนในการ์ตูนนะ 10 นิ้วอันนี้ มีความสีสดกว่า ถ้าใครชอบเบลเบลก็แนะนำเป็น baby ถ้าใครชอบแบบแนวๆเหมือนในการ์ตูนสีเหมือนในการ์ตูนหน่อยก็จะเป็น standard นะคะ อันนี้จะเป็น 24 นิ้วรุ่น standard ค่ะ ใหญ่ๆหน่อย คือกำลังใหญ่กำลังหน้าก่อนนะคะ 24 นิ้ว โอเค อันนี้จะเป็นรุ่น Cutie ค่ะ Cutie นี่ก็เหมือนเดิมเลย คอนเซ็ปต์เดิมก็คือหัวโตกว่าตัว มีความเบลเบลเป็นยังไงกันบ้างคะกับหมีพูและเพื่อนแบบต่างๆ เล็กสุดถึงใหญ่สุด หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมในช่องทางตามนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ